สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับอยู่กับผม PREWERTH นะผมวันนี้เราก็อยู่กับบ่นให้ฟังเป็น EP ที่ 3 ซึ่งบ่นให้ฟังของเรานี้ผมไม่ได้ทำมาค่อนข้างที่จะนานเลยนะครับก็วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องรายได้จาก YouTube ด้วยผมว่าผมได้ยังไงนะผมแล้วมันได้เยอะไหมคนที่อยากทำ YouTube เนี่ยก็ต้องแบบต้องอยากรู้แล้วอยู่แล้วใช่ไหมผมวันนี้ผมก็จะมาบอกนะผมว่ารายได้จาก YouTube มันเป็นยังไงนะครับผมมันได้ยังไงนะผมก็ขั้นแรกนะผมทุกคนต้องมีช่อง YouTube นะผมต้องสร้างช่อง YouTube ลงคอนเทนต์นะผมลงคลิปคอนเทนต์นะผม ก็พอเราลงคลิปแล้วเราต้องมียอดผู้ติดตามทั้งหมด 1,000 คนนะผมถ้าไม่มียอดผู้ติดตาม 1,000 คนเนี่ยมันจะไม่สามารถเปิดรายได้ของ YouTube เพราะว่ามันไม่ผ่านเกณฑ์นั่นเองเรามีผู้ติดตาม 1,000 คนแล้วเรายังต้องมียอดการดูเนี่ย 4,000 ชั่วโมงนะผมคือการที่เราจะผ่านเกณฑ์ YouTube ได้เนี่ยมันต้องมีผู้ติดตาม 1,000 คนแล้วก็ยอดชมเนี่ย 4,000 ชั่วโมง4,000 ชั่วโมงเนี่ยมันไม่ใช่เป็น 4,000 วิวนะมันประมาณแบบโอ้โหหลายแสนวิวเลยนะคือ 4,000 ชั่วโมงนี่คือคนดูคลิปเราครับผมนานเท่าไหร่สมมติคลิปผม2นาทีใช่ไหมเขาดู1นาทีอะไรประมาณนี้มันก็ได้แค่แบบได้แค่1นาทีนะแต่ถ้าเราสมมติคลิปยาวๆ5ชั่วโมงอะไรประมาณนี้แล้วเขาดูจากต้นจนจบเนี่ย เราก็จะได้ยอด5ชั่วโมงนั้นนะผมแต่ถ้าเขาดูแค่2นาทีเราก็ได้แค่2นาทีนะครับอันนี้ต่อคนนะแต่ถ้าคลิปนั้นนะผมมีคนดูเยอะนะครับก็จะได้ยอดชั่วโมงเยอะกว่านะครับผมก็เราจะได้ผ่านเกณฑ์ได้ไวขึ้นนั่นเองนะครับก็ต่อมาพอเราผ่านเกณฑ์แล้วนะผมเราก็ต้องรอรับรหัสพินยืนยัน ที่อยู่ของ Google AdSense นะครับผม Google AdSense เนี่ยจะส่งจดหมายนะผมจดหมายของ Google AdSense มานะผมจะเป็นใบสีขาวแล้วก็เป็นรูป Google AdSense นะผมก็ต้องรอตรงนี้อีกซึ่งบางคนก็ได้เร็วบางคนก็ได้ช้าของผมได้ช้ามากซึ่งโอ้โหผมรอประมาณ นานเลยแหละทีแรกผมรอไป4เดือนยังไม่ได้นะผมก็ต้องแบบส่งคำร้องไปอีกนะผมส่งคำร้องขออีกครั้งนะผมก็ นานอยู่นะผมนานกว่าจะได้นะผมคือตอนนั้นผมโดนปิดรายได้ไปเลยคือผมยังไม่ยืนยันที่อยู่เนี่ยมันปิดรายได้ไปเลยปิดการสร้างรายได้จากวิดีโอทุกวิดีโอของเราไปเลยนะครับ ก็พอเราได้รหัสยืนยันมาแล้วเราก็ต้องเอาไปกรอกใน Google AdSense นะครับพอเรากรอกแล้วเราก็จะสามารถเปิดสร้างรายได้ได้นะผมแล้วก็ สร้างได้เรื่อยๆเลยนะผมมันจะไม่ปิดอีกเพราะว่าเรายืนยัน ที่อยู่แล้วนะครับก็ส่วนต่อมาถ้าเราถึง 100,000 ซับเราก็จะได้โล่แสนซับนะครับผมซึ่ง ผมนั้นยังไม่ถึงเลยผมนั้นอีกยาวไกลเลยแหละนะซึ่งตอนนี้ผม subscribe ประมาณ 3,000 กว่านะผมก็ อีกเยอะนะผมกว่าผมจะไปถึง 100,000 ซับก็อยากให้มันถึงไวๆเหมือนกันนะแต่ ต้องขอความร่วมมือทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอก็ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ <laughs> ผมก็อยากถึง 100,000 ซับเหมือนกันนะโอเค ต่อมาผมจะพูดถึงรายได้ที่เราได้จากคลิปวิดีโอมันเป็นยังไงนะผม อันที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คือเวลาเราดูคลิปวิดีโอเนี่ยมันจะมีโฆษณาขึ้นมา นั่นเองใช่ไหมมันจะมีโฆษณาขึ้นมาซึ่งช่องของผมเนี่ยมันก็น่าจะขึ้นอยู่นะ ก็มันจะขึ้นมามันจะเป็นโฆษณาแบบ กดข้ามไม่ได้กดข้ามได้นะผมมันก็จะมีตรงนี้ แล้วใครที่แบบ ใช้คอมหรืออะไรเนี่ยมันจะมีโฆษณาที่อยู่ข้างๆแบบ อยู่บนวิดีโอที่เราจะเลือกถัดไปเนี่ยผมไม่รู้ว่าจะ บรรยายยังไง คือมันอยู่ตรงนั้นนั่นคือรายได้ของเขาแล้วแต่ มันขึ้นเฉยๆใช่ไหมเราต้องแบบให้ความร่วมมือกับเขาด้วยก็คือถ้ามันมีโฆษณาขึ้นเนี่ยถ้าเรากดเข้าไปดู ผมก็จะได้เงินจากนั้น จากตรงนั้นนะครับ ก็สำหรับโฆษณาที่มี อะไรเนี่ยโฆษณาที่มี ตรงกดข้ามนะผมถ้าเราไม่กดข้ามเนี่ยแล้วเราดูจนจบเนี่ยผมก็จะได้รายได้จากตรงนั้นนะผมแต่ถ้าเรากดข้ามเนี่ยมันก็ได้นะผมแต่มันได้น้อยมากนะผมประมาณ 0.1 เลยนะผม 0.1 ดอลลาร์นะครับ ซึ่งแรกๆผมได้ประมาณ 0.1 ดอลลาร์นี่ผมก็ดีใจแล้วนะคือมันเป็นครั้งแรกที่ผมได้เงินจาก YouTube เนี่ยผม พูดถึงรายได้แล้วผมก็ได้สร้างรายได้จาก YouTube ครั้งเดียวนะครับก็ครั้งเดียวเลยก็คือเก็บสะสมนะผมผมจะพูดถึงเก็บสะสมก่อน นะผมก็คือ เวลาเรา มันจะเป็นตัดยอดในแต่ละเดือนนะผมคือ YouTube เนี่ย มันจะขึ้นยอดว่าเดือนนี้เราได้เท่าไหร่เราได้กี่ดอลลาร์ใช่ไหม พอมันถึงประมาณวันที่10ของเดือนหรือประมาณวันที่7ของเดือนเนี่ยมันก็จะตัดยอด โอนเข้า Google AdSense ให้นะผมสมมุติเดือนนี้ผมสะสมยอดได้ประมาณ10ดอลลาร์ประมาณเนี้ยเขาก็จะโอนเข้า Google AdSense ให้10ดอลลาร์มันก็จะมีอีกหลายปัจจัยก็คือสกุลเงินนะครับผมอันของ YouTube เนี่ยจะเป็นสกุลเงินดอลลาร์นะผม มันจะมีขึ้นมีลงนะผมกับเงินของไทยเนี่ย ถ้าตอนไหนมันขึ้นมันก็จะได้เยอะกว่าปกติ นะผมสมมติได้10ดอลลาร์แต่10ดอลลาร์เนี่ย มีค่าเท่ากับ40บาทไทยอะไรประมาณนี้เดือนนั้นเราก็จะได้ สมมติ1ดอลลาร์ตอนนั้น สมมติ ตอนนี้1ดอลลาร์เท่ากับ40บาทไทยใช่ไหม พอมันถึงสิ้นเดือนเนี่ยถึงวันที่7วันที่10เนี่ย YouTube ก็จะโอนเข้า1ดอลลาร์ซึ่งมันมีค่า เท่ากับเท่าไหร่40บาทใช่ไหมแต่ถ้าเดือนนั้นสกุลเงินของเราเนี่ยมันมีค่าน้อย นะผมก็ประมาณแบบว่า1ดอลลาร์ก็33บาท30บาทอะไรประมาณนี้ ถึงวันที่7วันที่10มันก็จะโอนเข้า1ดอลลาร์แต่มันมีค่าแค่30บาท อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะที่เราจะได้รายได้กับมันเยอะหรือน้อยนะครับ ก็ส่วนต่อมาก็ Google AdSense เนี่ยเราต้องเก็บสะสมให้ครบ100ดอลลาร์เพื่อที่เราจะได้ เบิกถอนมาได้นะครับ ต้องขั้นต่ำคือ100ดอลลาร์ขึ้นไปนะครับ ก็ผมก็ได้มาแล้วนะครับผมก็ซึ่งผมก็ เก็บสะสมจนครบซึ่งผมเก็บสะสมเนี่ยประมาณหลายเดือนเลยนะเป็นปีเลยนะกว่าผมจะสามารถถอนได้ซึ่ง รายได้ในแต่ละเดือนเนี่ยยอดของผมมันไม่สูงเท่าไหร่เพราะว่ายอดวิวผมไม่สูงใช่ไหม ยอดเงิน ในแต่ละเดือนของเราเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับยอดวิวนะผมถ้ายอดวิวเราเยอะ คนดูเราเยอะนะคนดูเรานานอย่างเงี้ยมันก็จะได้เงินที่ เยอะนะครับผมในแต่ละเดือนมันก็จะได้ยอดเยอะยอดมันจะเพิ่ม แล้วก็ยอดมันก็จะลดเหมือนกันนะ ถ้าวันไหนที่แบบ คนดู ไม่ค่อยขึ้นอะไรประมาณนี้มันก็จะลดนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันก็เป็นระบบของเขาเนาะ ก็ทำใจนะครับผมก็มันจะมีลดมีขึ้นนะผม ก็ ต่อมาถ้าเราได้100ดอลลาร์แล้วใช่ไหมเราก็ต้องผูกกับบัญชีธนาคารนะครับ ซึ่งบัญชีธนาคารเนี่ยผม เหมือนว่าผมไปศึกษามาธนาคารกรุงเทพเนี่ย จะกินภาษีน้อยกว่านะครับ จะกินภาษีน้อยกว่าธนาคารอื่น ซึ่งธนาคารอื่นที่โดนมาเนี่ยของผมก็ประมาณ700เลยนะภาษีนะครับ ภาษี700เลยนะ คือสมมุติเราได้ 4,000 เนี่ย สมมติเราได้ 4,000 โดนไป700ก็ เหลือ 3,300 นะก็ประมาณนั้นเนาะ ก็ส่วนธนาคารกรุงเทพเนี่ยก็จะกินน้อยลงมาประมาณ300เลยนะผมกินประมาณ300ซึ่งน้อยมาก นะผม กับเงินที่เราเสียไป700คือ ธนาคารอื่น700ใช่ไหมแต่ธนาคารกรุงเทพ300มันห่างกันเยอะนะแล้วก็ แนะนำธนาคารกรุงเทพผมถ้าจะผูกกับบัญชี Google AdSense นะครับ ก็อันนี้ก็ไปศึกษามาเนาะก็ของผมก็ไม่ได้ใช้ธนาคารกรุงเทพผมก็เลยโดนภาษีเต็มๆไปเลย นะครับก็ พอเราได้แล้วเนี่ยมันก็ มีความรู้สึกดีนะผมก็ได้มาผมก็รู้สึกดีอ่ะผมก็ไปอัพคอม <laughs> ก็ โอเคก็ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็มาบ่นให้ฟังเฉยๆ ตามชื่อรายการก็คือบ่นให้ฟังผมไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะครับก็ถ้าใครชอบเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมหรือใครอยากให้ความรู้เกี่ยวกับเพื่อนๆเนี่ยก็ อันนี้คือความรู้โดยตรงจากผมเลยนะ ถึงผมอาจจะบอกไม่รู้เรื่องบ้างรู้เรื่องบ้างนี่ก็ คือทั้งหมดของผมแล้วที่ผมมี <laughs> ก็ ถ้าใครชอบนะหรืออยากแบ่งปันให้เพื่อนนี่ก็แชร์ได้นะผมอนุญาตให้แชร์นะแชร์เยอะๆแชร์เยอะๆจะดีนะก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็คงมีเท่านี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใครอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะผมเดี๋ยวผมจะมาต่อใน บ่นให้ฟัง EP หน้าแล้วกัน ส่วนเล่าเรื่องอะไรต่างๆที่ทุกคนชอบนะทอล์กโชว์อะไรนะ ที่ไอ้ต้องอะไรนะมันติดเหลืองนะผมไม่ได้รายได้จากนั้นนะถ้าผมได้รายได้ผมก็ได้เยอะอยู่นะก็ ขอบคุณทุกคนที่ดูด้วยนะผมแต่เดี๋ยวผมไปดึงตัวไอ้ต้องมาก่อนนะครับก็เดี๋ยวจะมาให้เล่าเรื่องต่อจากคลิปนั้นซึ่งทิ้งห่างกันมานานมาก นะผมก็ไอ้ต้องนี่ก็เป็นน้องผมนะผมน้องสายเลือดเดียวกันเลยนะผมแต่คนละพ่อแม่นะเป็น ลูก เป็นลูกพี่ลูกน้องอ่ะก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้ ขอตัวลาไปก่อนนะผมหมดเวลาลงแล้ววันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมกันด้วยนะผมขอบคุณครับ